ไม่เห็นไม่ใช่เหรอวะเห็นเหรอวะกูมองเห็นมึงปะกูมองไม่เห็นปิบอะ
เห็นดิ
จะไม่เห็นในนัดอะเด็
เห็นดิ
ปิด
ต้องถามไปปิด
เห็นในนัดเปล่า
เห็นใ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 นกล้องอะนะมองไม่เห็นกันเหรอ
เออ
กูมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ไม่กูมองไม่เห็น
แหมก็มึงใส่แว่นอยู่ไอ้สัสมึงลองถอดดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บพวกเรานะครับ Work Jerk นะครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับการอ่านออกเสียงนะครับเราจะมีคำ
เอาพูดไม่ดีสัตว์
ทำอะไรอ่ะ
เออ
มาพูดมาดิ
เราจะมีคำพูดลิ้นพันนะครับมาทดสอบทักษะของแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ
คำลิ้นพันเป็นยังไงอ่ะ
อยากลองไหม
ไม่มันเป็นคำยังไงบ้าง
แต่พูดให้ฟังในพูดให้ฟังมันเป็นยังไงวะไม่รู้จริงไม่เคยเล่น
หมาหันหมูเห็นหมู โดยโดยบทลงโทษของเรานะครับก็คือจะมีการจับเวลานะครับแล้วก็ดูว่าใครผิดเยอะแล้วก็จับเวลาว่าถ้าพูดจบไม่ทันเวลาที่เรากำหนดเราก็จะมีบทลงโทษนะครับก็คือนี่เครื่องสำอางผู้หญิงนะฮะ
มีอะไรบ้าง
เอามาจากไหนเนี่ยผู้หญิงคนไหน
เนี่ย
เนี่ยอะไรวะ
มีอะไรอ่ะ
โอ้ไปไม่เป็นเลยตากูกูพูดเนี่ยแล้วกูหลุดหัวเราะอย่างงี้คือก็เสียเวลาไปเรื่อยถูก
กูถามเฉยๆอ่ะ
เสียเสียเลย
ป่ะ คือสติต้องดีด้วยอ๋อ
สติต้องมี
แล้วใช้อะไรในการพิจารณาก็คือแบบว่าแล้วแต่เลย
อาจจะบี้ดิอย่าบี้อ่ะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย
ร้องเลย
มีอะไรบ้างมีกันแดด
เราจะมีกันแดดนะแล้วก็อะไรอ่ะ
ทาตา
พวกทาตาเขียนคิ้ว
คิ้ว
คิ้ว
ลิปสติกแล้วก็มีแป้งด้วย
อ่า
บทลงโทษก็คือเราจะเอาของพวกนี้นะครับละเลงใส่หน้าเลยต้องแต่งหน้าแล้วไปซื้อของเซเว่นด้วย
อืม
เอาหน่อยนะโชว์สักลามอ่ะ
มาคนละท่อนดีกว่ามา
อ่าอ่าคนละท่อนคนละท่อน
เอาทำไมอ่ะ
คนละท่อนดีกว่ามา
คนละบรรทัดเหรอ
เออคนละบรรทัดเลย
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหนี
เอ้ยกูดิกูดิกูดิ
อ่ะ
คนละท่อนเนี่ย
อ๋อคือคือคนละราม
คนละบรรทัดอ่ะ
อ๋อ
เอามึงเอาใหม่ดิ
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
หูหมาหนาหูหมีหูหมูหนี หมีเห็นหมู
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
หมีหมา หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
หาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเห็นหมีหูเหม็นหู
หาหมีหายหาหาหมีหายหมาเห็นหูหมูหี
หมาหนีหายหมายหมูหูหันลี
หมายหาหมูหมาหนีหมีหายตัว
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหมีหาย
เกือบฉลับไอ้สัตว์
เห็นหนีหีบหนีหนีกันมากมาย
เห็นหีบหลายหายหีบหนีบหนีเอ่ย
อันนี้คือบทนี้เลยป่ะที่เอามาเล่นหรืออีกบทหนึ่งมีหลายบท
อันนี้อันนี้แค่ warm นี่แค่ warm เอาเอาจริงแล้วยังอ่ะเอาจริงเลยป่ะ
อ๋อ เอาจริงเลยก็ได้
อ่ะมาดิป่ะแต่คนละบทนะ
ป่ะป่ะป่ะ คนละบทคนละบทเลย
โอเค
ครับผมก็จะมาเริ่มเป็นคนแรกนะครับก็ห้ามผิดเกินสามคำนะครับในเวลายี่สิบห้าวินะครับต้องพูดให้จบท่อนนะครับ
พร้อมนะครับจับเวลานะครับหนึ่งสองสามจับเวลาครับ
ทหารถือปืนแบกปืนปูนไปโบกตึกยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กถึงละนองยะลองยะลาเย็นค่ำขาวเช้า ค่ำค่ำ แล้วนำไปให้กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา เหี้ยอะไรวะคือลงเรือโคลงเพราะโคลง เลยวิ่งไป
หมดเวลาครับผม
ไหนไม่เห็นไม่เห็น
คำนี้
วันนี้ดีกว่า
อ่ะเด้อ
ไม่มีเนื้อที่อะดิ
สวัสดี
ต้องเปิดหน้าผากอีก
สวัสดีจ้าที่เยอะด้วย เขียนได้สองบรรทัดอ่ะ
ไอ้สัตว์เป็นจริงเป็นจังแล้วนะตัวนี้
ลงเนี่ย shadow shadow เพราะว่าบางทีบางทีการที่จะให้เครื่องสำอางมันโดดขึ้นมาเราต้องใส่ไฮไลท์ให้เขาด้วย
ตัดเส้นเหรอ
ต้องตัดเส้นให้เขา
เพิ่มมิติหน่อย
นิวเอง Work Jerk
โอเค
โอเค
เลิก
โอเคเลิกครับ
เลิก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 
ไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลย
ยี่สิบห้าวินะครับผมหนึ่งสองสามจับเวลาครับ
ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มี ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้าย
ปื
หมดครับหมดเวลาครับ
น
เน้นไปนะนี่เน้นไป
เน้นไปครับเน้นครับ
กูจริงจังอ่ะ
สรุปแล้วพี่กี่คำครับ
ไม่ผิดเลย
ผิดไปคำหนึ่งครับ
คำไหน
อ่ะ
ผิดไปคำหนึ่ง
คำไหนครับ
คำไหนถ้ามึงพูดผิดมึงโดนนะ มึงพูดกูเอานะคำไหน กูแต่งหน้ามึงนะ เอาเปล่าผิดเปล่า ผิดเปล่า
ผัดฟักผัดฟักเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผัดฟัก
เออ ไปไล่เลยโดนไอ้นิวโดนแล้ว
มึงอะ ไม่ยังไงก็คือไม่ทัน
จุดเดียว
เอ้ย
เอา
ไม่ทันก็คือไม่ทัน
ก้อนเดียวอ่ะ
กูเลือกเอง
แขนขี้แขน
กูกูเลือกเอง
นั่นแน่
เอาสีสดๆนั่นแหละอุ้ย
บากิคุงมาแล้ว
อันนี้เลยคะ
อันนี้
ได้เหี้ยดูอย่าง
ลิงเหรอ
จะแหม
กันสเปนยา
ปลากระจับ
ดีๆมึงต้องปัดจิ๊ดๆก็ดิ
ติดฟันนะเดอย่าทาฟันนะไอ้สัตว์
เอาจิ๊ดจิ๊ด
มึงก็ทาปากตัวเองแล้วก็ปากไปชิดจอนดิ
เลิฟซีนเหรอเฮ้ยเฮียเลย เร็วๆดิ
ชอบใจจัด
คิดอะไรกูเนี่ย โคตรแย่เลยเฮีย โคตรชอบใจเหรอถูกเส้นเหรอเดี๋ยวไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเลยครับ
สามสองหนึ่ง
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้ฝีช่วยแก้ให้ทีโดยการทานยาห้ามทานอาหารอะไรเลยนอกจากเช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฟักผัดละเลงด้วยหมูหมึกกุ้งกุ้งหมึกหมูหมูกุ้งหมึกหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดอาหารเหล่านี้มีที่ขายที่บ้านสิ่งที่จะต้องทำคือน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินกินกล้วยคืนนี้คือใหญ่เครือหลวงข้าวโพดอบเนย
หมดเวลา
โอ้โห โคตรยาว
สอง มีจังหวะหมู
เรียกหมูเรียกหมู
เอ้ยมึงจะทำกูเป็นเหมือนไอ้นี่เหรอวะไอ้เป้ไฮล็อกเหรอ
มองตัวเอง
ไอ้ปีมึงอย่าเครียดแค้นเลยกูเล่นเบา
กูเบาสัตว์แล้วกูเบาจัดเลย เบสเดเบสเดเบสเบสกูเซฟมึงกูทำทีเดียว
กลัวไม่นิดละ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ออกเขียนแล้ว
ไอ้เวทา
อ๋อไม่ใช่เหรอ
โอเคเดี๋ยวพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันเลยครับ
สองหนึ่ง
ไป
อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มาจำกัด โดยวิธีที่จะทำคือชามเขียวความสาวชามขาวความค่ำ
หนึ่งนะหนึ่งคำสุดท้ายเนี่ยมันปึ๊บปั๊บ
อ่ะหมดเวลา
สอง
สองสอง
หนึ่ง
สองสอง
หนึ่งกับเวลาหมดไง
ประคองตัว
ประคองประคอง safe safe zone
ยังไม่ได้เริ่มเลย
น้ำตาไหลเลย หยุดนะพี่ ไอ้จิ๊กจิ๊กจิ๊กจมูกกูอยู่นั่นน่ะอีอี
จากรถตีมเหรอ โอ้โหแล้วดูแย่เลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่าง โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างดำเลยจมูก ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
คานุกิ
โอเคเดี๋ยวไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปได้เลยครับ
สี่ สามสอง
วันไหนอากาศดีๆวันไหนอากาศดีๆหอยของยายหมีต่อยหมียายหมอยหมีของยายหมอยต่อยหอยยายหมี หินยายหมีเลี้ยงหอยยายหมอยเลี้ยงหมีในถ้ำมีผีมีหมีมีหอยหมอยลอยน้ำว่า
ไม่มีหมอย
หมอลอยน้ำว่าไปไป น้ำมันตาหมีน้ำมันตาหมีหอยปิดประตูโบสถ์ปิดประตูโบสถ์ หูหมีอยู่หูหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
ตื่นตื่นตื่น
จะร้อง
ห้า ห้า
ยากอันนี้ยากจริงไอ้สัส
จับมือเฮีย ยังไม่ได้นอนไหนมึงลืมตาดิ
อืมยอดไก่เลยไอ้เหี้ย
เขียน love ดิมึงเขียน love เที่ยวไหมคะ
หลังจากที่พวกเราเล่นเกมกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ทำโทษนะครับ คนที่จะโดนทำโทษก็จะมีอยู่สองคนนะครับ ก็คือผมกับนัทนะครับ
แต่เครื่องสำอางไม่มีที่เช็ด
ก็คือเราต้องมาซื้อ
ไม่ใช่เรา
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 มึงสองคนนี่ กูรอกูนั่งรอที่บ้านนี่
สำหรับคนที่อยากจะลองฝึกนี่ยังไงนิวจะทำไง
ก็เดี๋ยวเราจะแปะนะครับคำพวกนี้นะครับไว้ข้างล่างนะครับใครอยากจะเอาไปฝึกหรือเอาไปลองเล่นกันดูก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดระฆังให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ติดตามว่าพวกเราทำอะไรกันต่อไปนะครับ แล้วรอดูว่า อี พี ต่อไปพวกเราจะมาทำอะไรกันนะครับ
ตอนนี้เราต้องออกไปข้างนอกก่อน
เราต้องไปเซเว่นหาที่รถก่อน
Yeah.
สำลีไหมคะเออหน้าขนาดนี้เอาแผ่นนี้ก็ได้แผ่นใหญ่
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับที่ล้างเครื่องสำอาง สองอย่างนะฮะสองอย่าง
นะคะ
กดโอ member อีกด้วย
ถ่ายติดกันเลยตรงนี้